สวัสดีครับผมแชมป์จาก Autospinn นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับ Nissan Almera ครับต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เนี่ยเราไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจที่จะทำคลิปนี้มันขึ้นมานะครับแต่สาเหตุที่ทำเนี่ยก็เพราะว่าเมื่อเช้า ผมออกไปทำธุระนะครับและตอนนี้เนี่ยขณะที่กำลังขับกลับบ้านเหลือระยะทางอีกประมาณกิโลกว่าๆก็จะถึงบ้านแล้ว ปรากฏว่ารถพังนะครับ เครื่องเนี่ยมันสะดุดแล้วก็คันเร่งมันเหยียบแล้วมันไม่ออก นะฮะก็เลยรวบรวมสติแล้วก็ประคองรถเข้าข้างทางนะครับตอนนี้ก็จอดข้างทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เห็นได้ว่าข้างนอกเนี่ยรถวิ่งเต็มเลยอาการตอนนี้เนี่ยก็เครื่องมันสั่นหนักมากนะครับอารมณ์เหมือนเครื่องมันเดินไม่เต็มสูบแล้วก็ที่หน้าจอเรือนไมล์ตอนนี้ มันขึ้นไฟ engine นะครับแล้วก็ข้างบนเนี่ยมันเป็นไฟออโต้กระพริบ นะครับ ก็รถมันมีปัญหาอยู่ในตอนนี้แล้วก็เครื่องเนี่ยมันเดินกระพือหนักมากจะเห็นได้ว่ารอบมันสวิงไม่นิ่งเลย บางจังหวะนี่มันจะดับด้วย นะฮะ เนี่ยสวิงไปสวิงมาไม่นิ่งเลย ก็คิดว่า น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับเครื่องยนต์แล้วนะครับแต่ทีนี้เนี่ยผมยังไม่สามารถตรวจสอบได้ว่ามันเป็นอะไรทำไมมันถึงสั่นขนาดนี้นะครับแล้วก็ท่อไอเสียเนี่ยคือแบบมันสั่นหนักมากเลยนะ บางจังหวะนี่เครื่องมันเบาจนเกือบดับด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะประคองรถเข้าให้ถึงบ้านก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาตรวจเช็คไปพร้อมๆกันครับว่าอาการเนี้ยมันคืออาการของอะไรแล้วมันสามารถแก้ไขได้ยังไงนะครับ ครับแล้วตอนนี้เราก็ต้องขับประคองไปเรื่อยๆนะครับไม่สามารถทำความเร็วได้เพราะว่าเหยียบไปแล้วเนี่ยคันเร่งมันวูบนะฮะความเร็วมันไม่ขึ้นเลยเหมือนเครื่องมันเดินไม่เต็มสูบนะครับ ก็ต้องใช้ความเร็วประมาณ 30-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปเรื่อยๆก็เดี๋ยวขับประคองไปให้ถึงบ้านก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเช็คกันครับ ครับแล้วตอนนี้ผมก็ขับรถมาจนถึงบ้านเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับอาการที่ผมสันนิษฐานเอาไว้เนี่ยก็คือเหมือนเครื่องมันเดินไม่เต็มสูบใช่ไหม สาเหตุที่มันเดินไม่เต็มสูบเนี่ยหลักๆจะมีอยู่ทั้งหมด4สาเหตุด้วยกันนะครับสาเหตุแรกเกิดจากคอยเสียนะครับทำให้ไม่สามารถจ่ายไฟไปที่หัวเทียนได้สาเหตุที่2ก็คือตัวหัวเทียนมันเสีย นะครับก็เลยจ่ายไฟไม่ได้นะครับสาเหตุที่3เนี่ยอาจจะเป็นที่ระบบหัวฉีดนะฮะมันอาจจะมีปัญหาทำให้มันฉีดน้ำมันไม่ได้นะครับแล้วก็สาเหตุที่4เนี่ยอาจจะเป็นที่ตัวลูกสูบมันแตกอยู่ข้างในเช่นตัวปีกลูกสูบมันแตกเนี่ยก็ทำให้ไม่มีแรงอัดนะครับแต่สาเหตุที่4เนี่ยผมขอตัดไปก่อนนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นที่คอยมากกว่า เพราะว่ารุ่นนี้หลายๆคนก็คอยเสียกันนะฮะเพราะว่ารถก็ใช้มาประมาณ 140,000 กิโลเมตรแล้วยังไม่เคยเช็คคอยยังไม่เคยเปลี่ยนหัวเทียนเลยนะครับน่าจะเป็นสาเหตุของตัวคอยมากกว่านะฮะพอมันเสียเนี่ยทำให้ไฟมันไม่สามารถจ่ายไปที่หัวเทียนได้ก็เลยทำให้มันไม่เกิดการจุดระเบิดเดี๋ยวผมจะมาลองเช็คคอยกันก่อนนะครับว่ามันเสียหรือเปล่าวิธีการเช็คเนี่ยก็ไม่ยากเลยครับเดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกันครับ สำหรับการเช็คคอยนะครับว่าตัวไหนมันเสียเนี่ยก่อนอื่นเลยเราต้องสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ใส่เกียร์ P ดึงเบรกมือเอาไว้ แต่ถ้าเกิดเป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ยก็ใส่เกียร์ N แล้วก็ดึงเบรกมือเอาไว้เพื่อป้องกันรถไหลจากนั้นให้เปิดฝากระโปรงขึ้นมานะครับแล้วก็หาว่าตำแหน่งคอยเนี่ยมันอยู่ตรงไหน อย่างนิสสันอเมร่าเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด3สูบนะครับมันก็จะมีคอยอยู่ทั้งหมด3ตัว ตัวแรกจะอยู่ที่ใต้คอ ID นี้นะครับ ตัวที่2เนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะเป็นสูบที่2แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นสูบที่3นะครับมี3สูบก็จะมีคอยอยู่ทั้งหมด3ตัววิธีการเช็คนะครับให้เราดึงปลั๊กออกมาครับ ก็ถ้าเกิดดึงปลั๊กออกเนี่ยแล้วเครื่องยนต์มันสั่นกระพือเนี่ยแสดงว่าตัวนั้นมันไม่เสีย แต่ถ้าเกิดเราดึงปลั๊กออกมาแล้วปรากฏว่าเครื่องมันปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยก็แสดงว่าตัวนั้นมันเสียนะครับถ้าเกิดยังไม่เห็นภาพเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันครับ เดี๋ยวผมจะลองดึงที่สูบ3ก่อนนะครับเพราะว่ามันดึงง่ายสุดละ ลองเช็คดูก่อน กดตรงนี้ครับแล้วก็ดึงมา เนี่ยเครื่องกระพือเลยนะฮะพอเสียบกลับเข้าไปคือเครื่องนิ่ง ดึงใหม่ เครื่องกระพือ นี่เครื่องนิ่งก็แสดงว่าตัวนี้ไม่เสีย มาเดี๋ยวเรามาดึงตัวที่2กันครับ ใช้วิธีเดียวกันเลย ดึงออกมาครับ เครื่องจะร้อนนิดหนึ่ง อันนี้ดึงออกมาแล้วแต่ว่าเครื่องปกติเลยนะมันไม่สั่นไม่อะไร ลองเสียบเข้าไปใหม่ จริงๆถ้าดึงออกเนี่ยเครื่องมันต้องสั่นนะฮะ เสียบเข้าไปปกติ ดึงออก ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็ปัญหาของอาการนี้เนี่ย เจอสาเหตุแล้วก็คือคอยตัวที่2มันเสีย นะฮะเดี๋ยวผมจะซื้อคอยมาเปลี่ยนครับและเดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเปลี่ยนเสร็จแล้วเนี่ยอาการสั่นมันจะหายไหมนะครับสำหรับวิธีการถอดนะครับนี่ มันจะมีปลั๊กอยู่นะฮะก็ให้เราดึงปลั๊กออกมาก่อนนะครับเมื่อกี้ผมเช็คแล้วเป็นตัวนี้ ดึงปลั๊กออกมานะครับแล้วก็ จะเห็นว่ามันจะมีน็อตเบอร์ 10 อยู่ตรงนี้ นะครับ ก็ให้ใช้ประแจหมุนออกมา หมุนออกมา แล้วก็ดึงขึ้นมาตรงๆนะครับ นี่ดึงขึ้นมาเลย นี่ อันนี้คือตัวที่มีปัญหานะครับ เนี่ยจะเห็นได้ว่า นี่มีรอยไหม้ นะฮะนี่เขามีรอยไหม้ ตรงนี้มันจะเป็นชิ้นพลาสติกนะครับตรงนี้มันจะเป็นยาง นะครับตรงนี้คือมันปกติดีอยู่แต่ว่าถ้าเกิดเราซูมเข้ามาตรงนี้ จะเห็นว่าเขามีรอยไหม้นะครับเวลาไฟมันจ่ายเนี่ยมันก็จะมา spark ออกตรงนี้ ปกติเนี่ยมันต้องไฟมาออกรูนี้นะครับแล้วก็หัวเทียนมันจะจิ้มเข้ากับรูนี้ มันก็จะมาออกที่หัวเทียนแต่ตอนนี้ไฟมันจ่ายไปไม่ถึงหัวเทียนมันมาออกที่ตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันมีรอยไหม้อยู่ ก็แสดงว่าตัวนี้มันเสีย นะครับ ครับและนี่ก็เป็นอันใหม่นะครับที่ผมเพิ่งซื้อมานะฮะสั่งมาเมื่อวานวันนี้มาส่งแล้วนะครับก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้เป็นของใหม่หรอกมันเป็นของมือสองจากประเทศญี่ปุ่นนะครับสั่งมาใน Shopee ราคา270 บาทนะครับก็จะมาพร้อมกับปลั๊กเลยแต่เราไม่ได้ใช้ปลั๊กเราก็ดึงปลั๊กนี้ออกไปฮะ ใช้แค่ตัวนี้นะครับวิธีการใส่เนี่ยก็เหมือนกับตอนถอดเลยครับ นี่ ก็ใส่เข้าไปในรูเดิมนะครับแล้วก็ดูตรงรูน็อตเนี่ยให้มัน เข้าร่องกับของเดิมแล้วก็กดลงไปครับ นี่กดลงไปแล้วก็เอาน็อต ใส่เข้าไปเหมือนเดิม ใส่ไปให้แน่นเลยครับ แล้วก็ใช้ประแจเบอร์ 10นะครับขันให้มันแน่น ครั้งหนึ่ง แล้วก็เอาปลั๊กเสียบเข้าไปเหมือนเดิมครับ นี่แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนะครับตอนนี้เราก็เปลี่ยนเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทเครื่องกันดูนะฮะว่าไฟมันจะหายไหมแล้วก็จะขับปกติไหมครับ มาเดี๋ยวมาดูกัน สตาร์ทเครื่อง ว้าวเครื่องเดินนิ่งเลยนะฮะปกติสตาร์ทนี่แบบมันจะกระพืออันนี้สตาร์ทแล้วก็รอบนิ่งตอนนี้เครื่องมันยังเย็นอยู่นะฮะรอบมันเลยขึ้นสูงหน่อยแต่ไฟออโต้ที่มันเคยกระพริบตรงนี้มันหายไปแล้ว นะครับตอนนี้ก็เหลือแต่ตัวไฟ engine ที่มันยังขึ้นอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองขับไปสักพักหนึ่งก่อนดูว่าไฟ engine มันจะหายไปเองไหมก็ถ้าไฟ engine มันไม่หายเนี่ยก็ต้องทำการลบโค้ดนะครับแต่ตอนนี้ผมไม่มีเครื่องมือในการลบโค้ด ก็กะว่าถ้าเกิดขับสักพักแล้วมันไม่หายเนี่ยเดี๋ยวผมจะถอดขั้วแบตออกแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่อันนี้ก็เป็นการ reset ตัวไฟ engine นะครับ อันนี้อาการก็น่าจะปกติแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปลองทดสอบขับขี่กันอีกทีหนึ่งครับ ครับตอนนี้เราก็ขับออกมาถนนใหญ่นะครับ ก็ตั้งแต่ออกตัวเนี่ยก็ต้องบอกว่าความเร็วมันสามารถไต่ระดับขึ้นได้เรื่อยๆนะครับจากเดิมก่อนที่ยังไม่ได้ซ่อมเนี่ยก็คือพอเหยียบคันเร่งแล้วคันเร่งมันจะรู้สึกว่ามันวูบๆนะฮะอันนี้ก็คือขับแบบปกติเลย นี่จังหวะที่ทำความเร็วก็เหยียบคันเร่งลึกเข้ามาอีกนิดนึงนะฮะเครื่องยนต์ก็ทำงานแบบปกติเลย น นะครับรอบเครื่องกับตัว ความเร็วเนี่ยเขาทำงานแบบสัมพันธ์กันนะครับแล้วก็อาการของเครื่องยนต์ที่มันเคยสั่นที่มันเคยกระตุกเนี่ย มันไม่มีแล้วนะฮะต้องบอกว่ามันดีกว่าเดิมด้วยซ้ำเพราะว่าไฟมันจ่ายดีขึ้นนะฮะของเดิมผมคิดว่ามันน่าจะใกล้พังมานานแล้วไง แต่แค่เพิ่งมาออกอาการนะครับพอเปลี่ยนแล้วรู้สึกว่ารถขับดีขึ้นเยอะเลยนะฮะอัตราเร่งมาดีมากๆอาการเนี่ยก็คือปกติแล้วแต่ยังมีอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ยังไม่ปกตินั่นก็คือไฟเครื่องยนต์นะฮะไฟ engine เนี่ยมันยังโชว์อยู่นะครับก็อันนี้ลองเอามาขับได้สักพักแล้วนะครับมันก็ยังไม่หายไปไฟนี้นะครับก็กะว่าเดี๋ยวกลับถึงบ้านผมจะใช้ วิธีถอดขั้วแบตเพื่อลบตัวไฟ engine นี้ออก นะครับเพราะว่าผมไม่มีเครื่องมือในการลบไฟ สำหรับขั้นตอนในการถอดขั้วแบตนะครับก็ให้ถอดที่ขั้วลบนะครับเขาจะมีน็อตอยู่ตรงนี้เป็นน็อตเบอร์ 10นะครับก็ขันออกมาครับแล้วก็ยกขั้วแบตขึ้นนะครับรอประมาณสัก2นาทีก็ได้ครับแล้วก็ใส่กลับไปที่เดิมแล้วก็ขันน็อตกลับไปให้แน่นครับหลังจากที่เราถอดขั้วแบตแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่นะครับตอนนี้เนี่ยไฟที่หน้าปัดก็ไม่ขึ้นอะไรแล้วนะครับก็รถกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับนี่เดี๋ยวจะให้ดูที่หน้าจอครับนี่จะเห็นได้ว่าไม่มีไฟอะไรขึ้นโชว์แล้วนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ถอดขั้วแบตแล้วใส่เข้าไปใหม่นะฮะ ก็สรุปค่าใช้จ่ายในคลิปนี้ครับมีแค่ซื้อคอยเป็นของแท้มือ2จากญี่ปุ่นนะครับตัวเดียว270 บาทนะครับแล้วก็ค่าแรงเปลี่ยนก็ไม่เสียนะครับเพราะว่าเราเอามาเปลี่ยนเองนะฮะถ้าใครเจอปัญหานี้นะครับก็สามารถใช้วิธีนี้ในการเปลี่ยนในการตรวจเช็คคอยก็ได้นะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ